คุณมาช่วยเรามาแล้ว
นี่หลังคาวัดอะไรทองทอง
วัด
สวยดี
ที่เราผ่านมา
ถ้าเกิดอันนี้ขึ้นนี่จะ perfect มากเลยนะคะ
อ๋อ
นี่
เริ่มขึ้นแล้ว
เห็นไหมคะเพราะมะเขือเทศเราใช้เยอะ
อืม
อันนี้
ขึ้นด้วยมะเขือเทศ ขุดมันได้ไหมฮะ
มันนี่
นู่นวันนั้นมาขุดหลุมนู้น
ใช่มันนี่ปลูกดีมากมันนี่แค่เด็ดยอดแล้วไปปักนี่ขึ้นเยอะเลย
เออ
นี่มันนี่
หลุมนี้เลย
ใช่อันนี้มันที่โดน
ใช่วันนั้นมาขุดกับข้าวนา
ใช่อ๋อไม่รู้กินได้ยัง
ไม่รู้นี่มีกินได้ยังของชาวนามหานคร
เอาไปปลูกอะแค่ปักนี่ก็ขึ้นแล้วนะคะมันเป็นมันม่วงอ่ะ
มันม่วงด้วยอร่อยอันนั้น
เอาไป
ขุดกัน
เอาใส่ไอ้นี่เอาใส่ขวดน้ำ
ไปแช่น้ำให้มันเป็นรากแล้วก็เอา
แต่หัวน่าจะดีนะหัวน่าจะ
วันนั้นขุดกันครับ เพิ่งลงใช่ไหมฮะ
เอายอดไป
ลงตั้งแต่
เก็บได้เลยนะคะ
ได้อยู่นะคะเนี่ย
หัวใหญ่
เด็ดเด็ด
อ๋อยัง
ยังเล็กอยู่เลย
จริงเด็ดเด็ดยอดเลย
โอเค อาจจะเป็นสีม่วง
บ้านฉันมีอยู่
แต่เอายอดไปปักได้เลย
มันถูกมาก
ไปเลยมันญี่ปุ่น
มันในห้างก็ได้ค่ะเนี่ยที่มัน
ต้นนี้หลุดแล้วมีรากด้วย
มีรากด้วยค่ะ อันนี้ปักแค่ยอดก็ขึ้นเลยค่ะ อันนี้ลูกกังวาน
กะวาลูกกะวานไหมฮะ
ลูกกะวาน
ลูกกะวาน
มันต้องไปทำไงบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่มันจะตากแห้งอะส่วนใหญ่คือต้มมันจะเป็น
เป็นผลไม้เอ้ยไม่ใช่เป็นสมุนไพร
ใช่ ใช้ได้เลยกะวานสดก็ทำได้ลงไปต้ม
อันนี้เราใช้เม็ดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปตากแดดแห้ง
หรือเอาลงไป
เครื่องแกงมัสมั่น
เลยก็ได้
อ๋อเป็นเครื่องเทศได้
เครื่องเทศ
เอาไปปลูกได้ไหมคะเนี่ย
ปลูกอันนี้ปลูกได้อยู่ไหมคะหรือต้อง
ปลูกได้ไหม
ส่วนใหญ่แยกหน่อ
แยกหน่อเหมือนพวก
อ๋อเหมือนข่า
ใช่พืชตระกูล
เราลองเอาไปก่อนก็ได้
นี่
ใช่ล้างจืด
มีกลิ่นนะกลิ่นหอม
ดูดิเอาเม็ดแก่
ปลูกได้มันเป็นเม็ดแล้วมาเม็ด
นี่แหละ
ไหนก็ไหนคนละเม็ด
ไม่ใช่
ไม่แม็กนัทเหรอ
เป็นอันนั้นอะแคดมอน
อ๋อไม่ใช่แม็กนัทใช่ไหม
ไม่ใช่นัทแม็ก
นัทแม็กมันลูกจันทร์
ลูกจันทร์
ลูกจันทร์นั่นแหละอันนั้นลูกจันทร์
อันนี้เป็นแคดมอน น่าจะเป็นไทยแคดมอน
ผมเอาไอ้ตัวเนี้ยมาทำเครื่องดื่มด้วยกระวาน ผมมาเล่นกับตัว กระวานแล้วก็การปู ทำตัวเพิ่มกลิ่นกับไอ้พวกเครื่องดื่มที่มันมีรสขม
ครับ
นี่ แปลงเราเก็บต้องอย่างนี้ครับ
อ๋อนี่เหรอ
กาแฟงามจังเลยนะ เราโดนปรับแก้ตรงนี้แหละเจออาจารย์ยักษ์เข้าไป นี่อันนี้ก็ต้มน้ำดื่มได้นะครับ กับหอยฮะ
อ๋อใช่ใช่ที่ว่าแก้ไอ
ใช่ร้อนในแก้ไอได้ครับกระหายน้ำ
เป็น ไหมคะ
แบบนี้ฮะแล้วมันจะมีใบสั้นใบยาวขึ้นมาครับ
แต่ว่าทุกอันมีประโยชน์หมดไม่ใช่ว่าห้ามกินเลย
สีสวยมากทำวุ้นก็ได้ครับสีก็จะม่วง
ทำวุ้นเหรอคะ
ครับก็ทำเป็นใส่พอต้มเป็นน้ำเสร็จใส่ผงวุ้นไป สีเขาก็จะสีม่วงสวย ก็รสเขาจะไม่มีครับต้องใส่ เขาจะได้ไม่ฉุน
โอ้คุณป๊อปไปถามหน่อยสิคะที่ไปภูเบศเนี่ยเขามีเหมือนเปิดคอร์สที่แบบเราเรียนยา
มีฮะต้องตามว่ามันจะมีของภูเบศส่วนหนึ่ง เขาจะเปิดเป็นคอร์สว่าช่วงนี้เปิดคอร์สเนี่ยเขากำลังทำตัวหนึ่งคอร์สเครื่องดื่มกำลัง ก็จะมีเรื่องของการหมักดอง
โอ้ชอบมาก
นะก่อน
เป็นที่ดูไปเชียงใหม่เนี่ยอาจารย์คนนี้หมักดองค่ะ
นะเขามีน้องเขาพวกขายเมลีขี้เมา <laughs> เขาหมักเก่งมากทีนี้
โอ้ยอย่างนี้เราทราบข่าวก็คือจากเพจ
ตามในเพจฮะภูเบศฮะ
น่าจะเรียนมากเลย
ปี2 ปีที่แล้วเขาเปิดคอร์สเรื่องอาหารฮะ
รุ่น1ถึงรุ่น9ทำไว้
ใช่ บอกอะไรให้ไหม
เวลาฝนตก
รุ่นเราอะ
รุ่น9เพิ่งทำ
รุ่นเราอะไม่มีอย่างนี้หรอก
รุ่น8
มันมาวิ่งตรงเลย
เนี่ยรุ่น8
ยับบอกว่าทำไมไม่โค้ง
รุ่น ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น9เดี๋ยวขุดคลองไส้ไก่นะจากดูจากแนวหลังคา
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการทำฝายเนาะฝายน้ำอันนี้จะเป็นเรื่อง
รุ่น8เขาทำเป็นเลข8ไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะทำป้ายให้ว่าแปลงพึ่งตนเพื่อชาติ
เขาไม่ปลูกอะไรเหรอทำแปลงไม่ปลูก
เขาให้เงินก่อนทำ
คือดินนะคะ
เริ่มปรุงเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่มีฟางเนาะตอนนั้นเรามามันมีแค่มะพร้าวอ่ะก็มะพร้าวมารุ่น6อ่ะมาติดมะพร้าว
เพราะว่าถ้าเกิด ปลูกเลยตายแน่นอนค่ะเราต้องปรับปรุงดินกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้ามีฟางมีอะไรอย่างเงี้ย
ลูกเหมียวค่ะนี่ต้นอะไรคะ
น่าจะเป็นผาเป็นจันผา
จันผาปะพวกนี้อยู่ตามหาด
จันผาเหรอ ใช่ใช่คล้ายๆจันผา
แต่นี่เขาบอกว่าเป็นหมื่นเลยนะคะ
แบบเป็น
ไปเลย
เก็บไหม
หนูเก็บแล้ว เอาแล้ว
เก็บไว้ไปรวมกัน
เก็บไว้รวมกัน
ไม่มีถุงอ่ะ
มีถุง
รุ่นแรกๆใครอยากรู้เรื่องเตาเผาถ่านแล้วก็นักโขได้เป็นคนที่เพาะถั่วงอกที่ยาวมากแล้วโอ้โห นักโขมีเทคนิคก็คือใช้น้ำส้มควันไม้ แต่ว่าจะเป็นน้ำส้มควันไม้แบบที่กัดจนใส แล้วนักโขก็จะใช้น้ำอุ่นในการเร่งทำให้แบบเหมือนมันบานออกเร็วแล้วก็ใช้น้ำส้มควันไม้อร่อยมากแล้วก็กรอบกลิ่นยาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นกูรูเลยแล้วก็นั่นเหนียวนี่ก็จะเป็นโอ้โหทำเนี่ยเรื่องปัญญาของเราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความรู้เรื่องช่างเรื่องงานสวนเยอะมาก พึ่งตนเพื่อชาติรุ่น10ค่ะ เมื่อกี้น้องๆสนใจเรื่องนี้มากเลยค่ะพี่ๆน้องๆสนใจเรื่องน้ำส้มควันไม้เรื่องของถ่าน เผาทุกวันแล้วก็เป็นคนทำน้ำหมักด้วยนะคะแล้วขอพาไปดูน้ำหมักหน่อยได้ไหมไปดูน้ำหมักกัน
ไปดูน้ำหมัก
นี่ก่อน
อันนี้ส่วนใหญ่เป็นปลาใช่ไหม
ปลาทำเป็นอุ้ยน้ำมันเนี้ย
อันนี้มีส่วนผสมมีขี้ปลา ขี้ปลาที่เวลาเราแบบเราทำปลาแล้ว
สีแดง
มีหนอนด้วย
เหม็นนะ
มีหนอนด้วย
ปลาเลย
ลาตะการน้ำตาลตะกัวเชื้อเนี้ย หัวเชื้อก็เอามาจากน้ำมะพร้าวนี่
ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่คะ
ก็อัตราส่วนชาวา3 3 1 1 10
เหมือนกัน
หลักสูตรเดียวกันหลักสูตรเดียวกัน
ใช้ น้ำมะพร้าวกับน้ำหมัก
ค่ะ
แล้วเราต้องกี่เดือนคะ
3 เดือนขึ้นไปอีกอ่ะ
อ๋อหลักสูตรเดียวกันเลย
3 เดือนแต่ว่าถ้าเกิดต้องการเป็นหัวเชื้อต้อง6 เดือนถึง1 ปี
ค่ะ
อ๋อ
เหมือนกัน
โอ้
นี่ก็เหมือนกันเนี่ย
โอ้ เอาหนอนไปเลี้ยงไก่เลย
ได้
หน้าไปทอดกรอบ
นี่ยังใส่ไม่ได้ใส่ได้จะเอาสีแดงเนี้ย
โอ้เธอกินอย่างนี้เหรอ
ข้างหลังจะเอาสีแดงเนี้ย
อันนี้อะไรคะ
นี่ก็เหมือนกันกับนี่น้ำปุยปลาค่ะ
อันนั้นไอ้เม็ดคือไข่ปลา
แต่ก็ไม่เหม็นนะเป็น เป็นหนอนที่สะอาดแล้วอ่ะ
ที่เป็น น้ำหมักรสจืดของเรานี่คืออันไหนคะ
ก็อยู่ในทางนี้แหละ น้ำมะกราง
เชื้อรสจืด
น้ำมะพร้าว
นี่น้ำมะกรางจืดครับ
น้ำมะปรางอ๋อ มะปราง เอ๊ะแม่ขอเอา
รางจืด
ใบรางจืดครับ
อ๋อใบรางจืด อ๋อ
เนี่ยใบรางจืดของแท้เลย
อ๋อนี่ก็ล้างพิษ
ถ้าเมื่อที่ว่าทำกับอันนี้ปลาช่องก็เดือทมน้ำมักไว้ไฟนู้นกันไอ้ไม่บ้านก็ใช้นะ
ได้ อ๋อ
ใช้มะนาว
จะเป็นเหมือนหัวเชื้อในการ
ล้างจืดล้างจืด
จริงๆมีน้ำหมักรสเปรี้ยวด้วยใช่ไหมคะ
ครับรสเปรี้ยวนะ
แล้วก็จืดเป็นเบสจ้ะโอเค เอ๊ะเดี๋ยวพาไปดูตรงไบโอดีเซลได้อยู่นะคะ
ครับครับครับ
นักขอไปอธิบายไบโอดีเซล
ได้ได้
เอ๊ะต้องเดินออกไหมเนี่ย
เดินรอไป
ของ ใช้อยู่ไหมฮะ
สมบัติสมบัติพัฒนา
ครับผมครับครับ
เอาสมบัติไว้ไหนอ่ะ
มีร้อยเลยนะฮะ โอ้ อยากรอรู้สึกว่ามีร้อยจะใส่กระบะผมบอก แต่เดี๋ยวนี้เขามีน้อยลงไง
มันทำเอา
ลูกมะพร้าวแต่ก่อนเห็นว่าทางจุด มีร้อยแต่ปันมีอยู่ ปันน้อยลงนะ
อันนี้ก็คือยังเป็นลูกค้า แต่ว่าก็ อาจจะย้ายแล้ว นี่ ไบโอดีเซล เมื่อก่อนมันก็โอเคนะคะที่เนี่ยคือแบบ
มีเป็นฐาน แบบ เพราะว่าได้ข่าว
ที่ล้างน้ำนี้ ไม่ได้ใช้น้ำอ๋อครับเราไม่ได้ใช้น้ำที่เนี้ย ทำมาแล้วเนี่ย
ไอ้ทำมาแล้วเหรอคะ
ครับที่ทำแล้วแต่ว่าใช้น้ำมัน พืช
น้ำมันพืชน้ำมันพืชเก่า
การปรุง
โซดาไฟ320 กรัม ซึ่งก่อห่อ9 ลิตร
ใส่แอลกอฮอล์แล้วแอลกอฮอล์ตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ 90% หรือ 75%
100%
อ๋อเอาเต็มที่เลย
นี่แอลกอฮอล์
อ๋อ แอลกอฮอล์ 100%
แล้วก็ใช้น้ำมันที่พวกพี่ใช้ในครัว
ใช้น้ำมันที่ก็ใช้แล้วแบบนี้
มาตีเข้ากันในนี้
ครับ ใช้น้ำมัน50 ลิตรแอลกอฮอล์โซดาไฟใช้น้ำมันอุณหภูมิ60 องศา60 องศามันจะมีตัวนี้หวาน
ต้ม
60 องศาซึ่งเอากาโซดาไฟได้แอลกอฮอล์ใช้ลงไป อ้วน วันนั้นน้องก็จะมาดูให้ผมทำ นี่ที่มันล้างน้ำแบบนี้ใช่เอาใช่พอต้มเสร็จกวนเสร็จเรียบร้อย ใช่ใส่นั้นไว้ใช่ใส่นั้นไว้ท้องทั้งถึงก็ถึงน้องมาเลยถึงน้องมันไปอบรมเลยก็ถึงเทช่วยเทใส่นี้กันไว้ถึงผสมน้ำ10 ลิตรนี่ผมผสมน้ำไว้10 ลิตรเนี้ย ใช่น้ำอ๋อ ผสมน้ำ10 ลิตร3 ครั้ง
3 ครั้ง
ก็ใช้น้ำอ๋อทีหลังเราน้ำเติมไม่หลา ถ้าเราเติมน้ำ10 ลิตรเราก็กวนๆหน่อยแล้วเราก็ใช้อ๋อ10 ลิตรแล้ว
เติมไป10ก็ออก10
ใช่ให้เหลือแต่น้ำมัน
เท่าไรก็เติมเท่าไหร่ก็เท่านั้น
เขาล้างด้วยเขาทำเสร็จแล้วล้างด้วยน้ำมัน3 รอบคือเอาน้ำทิ้ง
ใช้น้ำอ๋อเนี้ย
เอาเหลือน้ำที่ใช้ข้างบนจนกว่ามันจะใสอะข้างบน
น้ำจะอยู่ข้าว
อันนั้น
เข้าไปดู
น้ำจะอยู่ข้าวเนี้ย นี่ด่างน้ำ
อันนั้นเอาน้ำทิ้ง น้ำมัน
อ๋อน้ำที่อยู่ข้างล่าง
น้ำมันจะอยู่บนกัน
เขาก็เอาน้ำที่เข้าออกมาข้างล่างสุด
จะเติมน้ำ10 ลิตรเรากวนไป20 นาทีทีหลังก็ทิ้งไว้1 คืน พอทิ้งไว้1 คืนมันจะแยกกัน ซึ่งน้ำมันอยู่ข้างบนน้ำจะลง
น้ำอยู่ข้างล่าง อ๋อสูตรอยู่ข้างบนนี่
ใช่ ล้างถึง3 ครั้งนะมันจะใสขึ้น ทีหลังก็ว่าล้าง3 ครั้งทีหลังเราก็ยังแต่น้ำมันเราก็ไปต้มให้มันไหลน้ำไม่หมดนะ ต้มอีกครั้ง ต้มก็ให้พอปรุงให้พอไหลน้ำหมดนะ
ใช้แล้ว
พอต้มมันจะถูกอ้วกเพราะว่าหมดเที่ยงถูกเลยก็ใช้ได้
อันนี้น้ำมันที่เราใช้อยู่นะคะ
ครับน้ำมันที่ใช้
เครื่องกระบะที่เป็นอลูเครื่องข้างหลังนะคะ
รถกระบะ
ใช้น้ำมันปกติใช้น้ำมันจากตรงนี้ค่ะ
อันนี้พอน้ำออกไปก็จะเหลือแต่น้ำมันใช่ไหมคะลุง
อย่างที่เราเลยข้างบนเป็นน้ำมันข้างล่างเป็นน้ำเนี้ยใช้น้ำออก
ใช้น้ำออก
ครับใช้น้ำออก
ที่เหลือก็จะเป็นน้ำมันเราเอาไปใช้ได้เลยเหรอคะ
ไม่ยังไม่ใช้ต้มหลายน้ำอีกทีนะ สุดท้ายนะ ล้าง3 ครั้งเลยแล้วก็ต้มหลายน้ำแบบว่าให้มันหมดเที่ยงน้ำ
ให้น้ำออก
ให้น้ำหมดแล้วหลายน้ำให้น้ำออกหมด
อันนี้น้ำที่ออกมามันคือน้ำที่มันแยกชั้นจากน้ำมัน
ครับแยกชั้นจากน้ำมันเนี่ย
แล้วพอเราเปิดอันนี้ออกเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำอีก
ครับ
ต้มอีก3 ครั้ง
3 ครั้งครับทีหลังก็ใช้น้ำออกหมดครั้งที่3ทีหลังเราก็ต้มเลย ต้มถึงว่า
น้ำมันมันลอยเนาะแล้วก็น้ำมันจมก็เลยเอาน้ำออก ต้มไปจนกว่ามันจะใส
ครับต้มว่าเที่ยงหนึ่งแล้วแต่ว่าอย่างน้ำมันจะถูก
จนน้ำไม่แตกน้ำไม่แตกตัว
ไอ้อย่างเรื่องในน้ำมันเที่ยงเลย แต่ที่เราหมดมองไปข้างบนมันจะใช่เลย
ได้กี่สลี ก็น่าจะเป็นกีซีรีเลย อ๋อนี่คือการผลิตกีซีรีด้วยหรือเปล่า ได้มาเอง ได้กินตัวเองด้วย
โซดาไฟ
ถ้าน้ำมันไม่ใช่น้ำมันเหลือใช้อะมันก็จะ
ด้วยส่วนนั้นไงที่ต่อนะ โซดาไฟกับน้ำมันพืชไฟกับชิ้นส่วน
ใช่มาเลย
<laughs>